สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายเอาไฮไลท์เด็ดๆของเจเจนุศราต้อมคำมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ การแข่งขันของเจเจนุศราในวันนี้นะคะ ก็เป็นการแข่งขันที่ดุเดือดเหมือนเดิมค่ะเป็นการแข่งขันระหว่างทีมซานดิเอโกโมโจของเจเจนุศราต้อมคำกับทีมซูเปอร์โนวาโอมาฮานะคะ ซึ่งเป็นทีมของDerLaCruzค่ะ ทั้งสองทีมเนี่ยต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากเพื่อเป็นการยืนยัน เป็นการการันตีว่าทีมของตัวเองเนี่ยจะได้เป็นทีมที่เข้าในรอบชิงชนะเลิศนะคะทุกคนแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ซานดิเอโกโมโจของเจเจนุศราต้อมคำก็พ่ายแพ้ให้กับซูเปอร์โนวาโอมาฮาของDerLaCruzไปอย่างน่าเสียดาย 2-3 เซตค่ะ โดยที่สกอร์ทั้งหมดนั่นก็คือ 23-25 25-21 20-25 25-23 แล้วก็เซตสุดท้าย 12-15 ค่ะทุกคน วันนี้ต่ายก็นำเอาไฮไลท์เด็ดๆของเจเจมาฝากกันเหมือนเดิมนะคะ แม้ว่าทีมของเจเจจะแพ้ก็ตามนะ แต่ว่าสไตล์การเซตหรือว่าการเล่นของเจเจนั้นก็ยังเป็นที่น่าประทับใจให้กับเพื่อนร่วมทีมค่ะ เดี๋ยวเรามาชมไฮไลท์เด็ดๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นมานะคะ เจเจเสิร์ฟไปค่ะ เพื่อนเข้าไปรองบอลได้นะคะ เคาะข้ามมา เป็นแต้มของซานดิเอโกโมโจนะคะ เจเจลงมาเสิร์ฟค่ะ บล็อกได้อยู่นะคะ เข้ามือเจเจตบไป คนเดิมค่ะทุกคน เบอร์ 19 ค่ะ โทมัสค่ะ โทมัสรับได้นะคะ เจเจเซตให้เพื่อนเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีจังหวะที่เซตได้ดีมากๆเลยนะคะ ให้เราได้เห็นค่ะ ต่ายก็เอาไฮไลท์มาให้ดูนะ แม้ว่าวันนี้จะแพ้ไปนะคะ แต่ก็แพ้อย่างสูสีเลยทีเดียวค่ะ สู้กันไปถึง 5 เซตเลย บอลเร็วค่ะ นี่ค่ะ โอ้ จังหวะนี้ดีมากนะคะทุกคน เจเจเซตให้เพื่อน นี่ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ เข้าขากันมากๆกับโทมัสเบอร์ 19 ค่ะ เจเซตค่ะ ตบไปนี่หนักๆเลยค่ะ คนนี้ก็เป็นอีกคนนึงที่เล่นดีมากๆนะคะ เบอร์ 3 ค่ะ ช่วยกันรับบอลช่วยกัน defense บอลดีมากค่ะ3 เมตรหยอดนะคะ แต่เขายังรับบอลได้ค่ะ โอ้ เขาหยอดกลับยังสามารถเล่นต่อได้บอลยังไม่ตายค่ะ บอลเร็วมา ลิเบโรรับได้ ตบไป นี่เรียบร้อยนะคะ สำหรับทีมซานดิเอโกโมโจนะคะ DerLaCruz ยังเข้าไปเก็บบอลไม่ทันเลยค่ะทุกคน เจเจเซตสวยมากนะ รุกไม่ถนัดเขาต้องเคาะข้ามมา เจเจเซตอีกครั้งนะคะ แล้วส่งให้เพื่อน จัดการไปเลยค่ะ ตีหนักตีแรงมากๆค่ะ เบอร์ 3 ค่ะ โอ้โห ไหลหลังสวยงามจริงๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ อีกคนนึงที่เล่นดีนะคะ เข้าขากันสุดๆ เบอร์ 7 นะคะ เบอร์ 19 จัดการได้สำเร็จนะคะ โทมัสค่ะ รอยยิ้มเนี่ยมีให้เห็นตลอดเลยนะสำหรับทีมของเจเจนุศรานะคะ เล่นบอล2ค่ะทุกคน ภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ จังหวะมันได้ค่ะ เจเจเลยเล่นจังหวะ2เลยนะคะ ในช่วงที่เล่นจังหวะ2เนี่ย คือเสียงของผู้บรรยาย ชาวต่างชาติเนี่ย โอ้โห ร้องเสียงหลงเลยนะทุกคน คือแบบอึ้งไปเลยนะคะ
ตามมาตราเขาบอกว่ามัน
เจเจเซตค่ะ ยอดเยี่ยมมากนะคะเล่นบอลเร็วค่ะ บาสเตเนลลี่นะคะ คนที่เคยเล่นด้วยกันนะคะ สุดยอดมากค่ะ เซตสวยมากโค้งตัวสวยมากนะคะสำหรับเจเจนุศราค่ะ ขออภัยนะคะมีเสียงโทรศัพท์แทรกเข้ามานะ นี่ค่ะ โอ้โห ประสานงานกันดีมากๆค่ะ แอบกระซิบอะไรกันนะคะยิ้มกันน่ารักเชียวค่ะ ตีหนักตีแรงเหมือนเดิมค่ะสำหรับเบอร์19ค่ะ อีกรอบหนึ่งค่ะโอ้โหเธอทำแต้มได้ต่อเนื่องจริงๆค่ะ เบอร์19อีกครั้งโอ้โห สุดยอดค่ะสำหรับโทมัสเบอร์19นะคะ เซตส่งไปให้เนี่ยไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ มาจากระยะ3เมตรเลยนะคะDerLaCruz แต่ไม่ได้ตีหนักอะไรนะคะยัง defend ได้ หยอดดีค่ะสวยเลยค่ะ จอห์นสันนะคะเป็นคนตีได้นะคะ วิลโลจอห์นสันนะคะกลับมาร่วมทีมแล้วนะคะหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่เกาหลีใต้นะคะ ก็กลับมาร่วมทีม ของรายการ วอลเลย์บอลโปรเฟเดเรชั่นนี้นะคะ นี่ค่ะสีผมเธอก็ ทำใหม่แล้วนะคะ ทีแรกตอนที่อยู่ทีม Pink Spider เนี่ยก็จะเป็นไฮไลท์สีชมพูค่ะ ตอนนี้ก็คือดำล้วนเลยค่ะทุกคน เล่นกับเจเจได้เข้าขาเหมือนกันนะคะ จอห์นสัน defend ได้บอลเข้ามือเจเจส่งให้เพื่อนตบไปDerLaCruz ตบมาเจเจเข้าไปเซตบอลเร็วเรียบร้อยนะคะจัดการได้ค่ะ สู้กันอยู่หน้าเน็ตนะคะเจเจทำได้ค่ะทุกคน ฝีมือจริงๆค่ะ เซตบอลเร็วอีกครั้งโอ้โห ดีงามเหลือเกินค่ะ ไม่แน่ใจว่าคนที่ทำแต้มเมื่อกี้น่าจะเป็นบัสเตเนลลี่นะคะเบอร์10ค่ะ รับได้สวยค่ะ เจเจ ชนกันนะคะอุบัติเหตุนิดนึงค่ะทุกคนแต่ก็ยังเล่นต่อได้ โอ้โหเซตสวยมากค่ะ เป็นจังหวะการเซตสั้นๆนะคะประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมสโตนนั่นเองค่ะ เบอร์7ค่ะทุกคน เจเจพยายามจะเล่นจังหวะ2อีกครั้งเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยเบอร์19โทมัสค่ะ จ่ายไปให้ก็ไม่มีพลาดเลยนะคะสำหรับโทมัสค่ะ ยังเกี่ยวได้ค่ะทุกคน โทมัสอีกครั้งนะคะ ตีหนักตีแรงมากแต่เขาก็ยังรับได้ค่ะ นี่เรียบร้อยนะคะวิลโลจอห์นสันค่ะ เจเจมาเสิร์ฟนะคะ DerLaCruz รับแล้วก็ตบเอง defend ได้เจเจเซตอีกครั้งโทมัสตบไปไอหยอดนะคะสำเร็จค่ะ ก็ยังได้ผลนะคะ DerLaCruzตบมารับได้นะคะเจเจเซต โทมัสเรียบร้อยนะคะจัดการได้ยอดเยี่ยมมากๆ โอ้โหแรงรับได้ค่ะบอลเร็ว บาสเตเนอรี่ค่ะเบอร์10ค่ะ ผิดพลาดกันนะคะสำหรับทาง ซูเปอร์โนวานะคะ น่าจะสื่อสารกันไม่เข้าใจนะคะนูนวิลเลอร์ด้วย DerLaCruzด้วยนะคะกับเพื่อนอีกคนนึง เจเจ defense บอลไปได้ค่ะ เจเจเซตค่ะบอลเร็ว นี่ค่ะสโตนค่ะเบอร์7วิลโลค่ะ วิลโลจอห์นสันนะคะเบอร์4 defense ได้ค่ะลูกตบของDerLaCruzเจเจเซต ส่งให้โทมัสจากระยะ3เมตรค่ะบอลยังไม่ตายรุกมาต่อ เจเจเซตอีกครั้ง จัดการได้สำเร็จค่ะเบอร์16ค่ะ เสิร์ฟมาจากซูเปอร์โนวาเจเจเซตค่ะส่งให้ โทมัสนะคะเคาะข้ามไป3เมตรมาจากซูเปอร์โนวาค่ะ เซตอีกครั้งโทมัสอีกครั้งนี่ค่ะจัดการได้นะคะ แม้ว่าจะทำแต้มได้เยอะนะแต่ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆว่า เกมนี้นะคะ ซานดิเอโกโมโจเป็นฝ่ายแพ้ค่ะ2-3 เซตนะคะแต่ก็มีความสูสีอย่างมากเลยนะ อันนี้เป็นช่วงเซตที่5แล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ในช่วงเซตที่ 5 นะคะ เจเจนุศราต้อมคำไม่ได้ลงมาเซตด้วยนะ ก็คือโค้ชเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวให้คนอื่นลงมาเซตแทนนะคะ แล้วก็เกมการเล่นเนี่ยก็ยังไม่ค่อย flow เท่าที่ควรนะ ก็มีความผิดพลาดให้เราเห็นนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็เป็นฝ่าย ของทีมซูเปอร์โนวานะคะ ที่เอาชนะทีมซานดิเอโกโมโจไป 3-2 เซตค่ะ สกอร์ทั้งหมดก็คือ 25-23 21-25 25-20 23-25 แล้วก็ 15-12 ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ต่ายก็เอาช็อตเด็ดๆของเจเจนุศราต้อมคำมาฝากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะ หากเพื่อนๆชอบการเล่นของเจเจนุศราก็อย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยดีมากๆเลยเขาถ่ายทอดให้ชมทางช่อง YouTube ด้วยนะ แต่ถ้าใครอยากจะชมไฮไลท์ที่คัดมาแล้วเฉพาะช่วงเด็ดๆสวยๆของเจเจก็เข้ามารับชมในช่องของต่ายได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ